พี่น้องจ๋าตื่นขึ้นมาหิมะตกเบิ่งแหน่ขาวเต็มป่าเลยมื้อนี้ ตกเมื่อคืนนี่จ้ะ เลยบ่เห็นจ้ะเนาะ หิมะตก เมื่อวานฝนตกยามมื้อแลงยามมื้อคืนฝนตก หิมะเลยตกมันหนาวเนาะ อืม ขาวหมดป่าอีกล่ะ หิมะ พู้นน่ะ ขาวหมดหลังคาเลย แสดงว่าอากาศติดลบมื้อนี้ อืม เมื่อวานว่าสิ เอาเพาะเม็ดบักพริกกับอัน เม็ดผักซื้อมาเม็ดแรดิช ดีที่บ่ได้เพาะ ขาวหมดเลย